สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ FC น้ำค่ะนะคะ FC น้องหลา FC ทั่วโลกพ่อฮักแม่ฮักนะคะ โอ้ยดีใจหลายรุ่นอยู่ตลอดนะเนี่ยเปิดไว้นี่นะคะ เปิดไว้นี่นะคะ โทรศัพท์นะคะ โอ้ยรุ่นรุ่นรุ่นนะคะ ขายบัตรมือนี้นะคะ ยกให้ลุงเต้กับบรรจงศิลป์นะคะ แบบว่าสุดยอดนะคะ พ่อฮักแม่ฮักนะคะ ช่วยกันเหลืออีก100กว่าๆเด้อค่ะ เหลืออีก162ใบนะคะตะกี้นี้นะคะจะฮอด1,000ใบแล้วนะคะ เหลืออีก162ใบนะคะ ครบ1,000ใบนะคะป๋าร้องจีแลนป๋าถาวรจีแลนนะคะ แล้วก็อาจจะมีผู้ใดอีกหลายๆคนแต่บรรจงศิลป์คุณปิ๋มกับว่าแน่เด้อจะมีการแลนรอบเวทีกันมื้อนี้นะคะ รุ่นๆนะคะ ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วพี่พลอยก็ลุ้นรุ่นๆนะคะ FC พ่อฮักแม่ฮักน้องหลานะคะบ่ทิ้งน้องหลาอีหลีนะคะ ทุกคนซื้อเพิ่มกันหมดเลยนะคะ คนละ5ใบ10ใบคนละใบ2ใบ3ใบนะคะ อันนี้คือซื้อเพิ่มกันนะคะ มือนี้สำหรับมือนี้นะคะ ซื้อเพิ่มกันนะคะสุดยอดเลยนะคะ ที่แรกมาเจ้านี้มี600นะคะ ประมาณ600นะคะ ตอนนี้นะคะ คิดเบื้องโลดนะคะ ขึ้นมาอีก600 640ใบมาเจ้านี้นะคะเหลืออีก300กว่าใบนะคะกับครบนะคะแล้วที่นี่นะคะ ตอนนี้เหลืออีก162ใบค่ะ FC เอ้ยนะคะ ดีใจนะคะ พี่พลอยดีใจหลายหลายน้ำตาจีไหลแม่ ดีใจก็น้อง พี่พลอยบ่เคยคิดเลยนะคะ ว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องนะคะที่ฮักน้องขนาดนี้นะคะที่เป็นกำลังใจขนาดนี้นะคะแล้วพวกเขาบ่เคยทะเลาะกันเด้อค่ะนะคะ พวกเขาบ่เคยทะเลาะกันบ่เคยเถียงกันเลยนะคะ เออออไปนำกันนะคะ ถ้าอันไหนที่ว่าบ่เข้าใจนะคะ อันไหนที่บ่เข้าใจตัวก็สิบอกนะคะที่บอกว่าเออจังสันอย่าเฮ็ดจังสันเด้อจังซี่เด้อนะคะเนี่ยตัวก็สิบอกกัน แล้วเขาก็ดีเขาก็เข้าใจค่ะนะคะ เขาก็บ่ได้คิดอหย่างเลยนะคะ เขาเข้าใจ เพราะว่าตัวให้เหตุผลเขานะคะ FC คือกันนะคะ แบบเข้าใจน้องลานะคะ เอาขับใจเข้าใจ FC นำกันนะคะ พี่พลอยเหลือใจนะคะ พี่พลอยดีใจมื้อนี้นะคะ พี่พลอยโอ้ยน้ำตาจีไหลแม่อยากให้แม่อยากพี่พลอยบอกความนี้เลยเด้นะคะ แบบดีใจดีใจก็น้องอ่ะดีใจก็น้องลานะคะน้องลาก็ยังบ่มานะคะกำลังเดินทางกันมาอยู่เนาะนะคะ แบบว่าศิลปินรับเชิญมื้อนี้นะคะบ่าวพามีนะคะกับสาวลำดวนนะคะคือลำดวนน้อยแม่นบ่ค่ะนะคะหมอลำลำดวนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้น้องผู้น้องผู้หญิงซื้อลำดวนนะคะ พี่พลอยก็จำไม่ได้จะฮู้ว่าบ่าวพามีนะฮู้นะคะเมื่อวานนี้พี่พลอยไปเบิ่งคลิปเขานะคะเขามาเป็นรับเชิญกลุ่มปิดของมือนี้นะคะนักร้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าลำดวนนะคะประมาณนั้นนะคะ ประมาณนี้แหละน่าจะแม่นน่ะแหละเพราะว่าพี่พลอยจดไปอยู่นะคะ พี่พลอยจดไปอยู่นะคะน่าจะแม่นน่ะแหละลำดวนนะคะ นะคะลำด่วนน้อยนะคะคือลำด่วนน้อยนะคะลำด่วนน้อยนะคะพี่พลอยจดไปแล้วก็บ่าวพามีนะคะประวัติเขาก็สุดยอดนะคะฮ้องเพลงกระเสียงดีนะคะนะคะก็มารับเชิญมือนี้นะคะรับเชิญของน้องหลากลุ่มปิดมือนี้นะคะน้องหลาก็ยังเดินทางกำลังเดินทางอยู่ค่ะนะคะรู้สึกว่าทีมงานเพิ่นของส่งข่าวมาอยู่ว่าน้องหลากำลังเดินทางไกลฮอดแล้วคิดว่าเนาะนะคะประมาณนั้นโอ้ยจิมาฮอดเวทีบ่เนาะมื้อนี้นะคะก็อยากเห็นน้องหลาแลนอ้อมเวทีนะ <laughs> อยากให้เห็นแบบอยากถ้าน้องหลาแลนอ้อมเวทีมื้อนี้นะภาพเก่าๆจิกลับมาทันทีเลยนะคะภาพเก่าๆของน้องตั้งแต่สมัยอยู่วงนะคะจิกลับมาทันทีเลยนะคะถ้าน้องหลาแลนมื้อนี้นะคะแลนกับป๋าล้อกับป๋าถาวรนะคะแล้วก็ผู้ใดที่แลนอีกนะคะก็บ่ฮู้นะคะอยากให้บรรจงศิลป์กับแม่ปิ๋มเพิ่นน่ะนะคะอยากให้พาน้องหลาแลนนำนะคะถ้าได้น้องหลาได้แลนรอบเวทีมื้อนี้นะคะจะได้1,000 ใบนะคะนะคะภาพเก่าๆจิกลับมาทันทีเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเหลือ162ใบนะคะพี่พลอยว่าบ่พลาดเดี๋ยวก็จะพ่อแม่พากันเหมาเตือบ่ เหลือบ่เหลือแน่นอนนะคะแต่พี่พลอยก็ไปแล้วล่ะนะคะตะกี้นี่ก็ตื้อไปแล้วนะคะตะกี้นี่ตื้อไปแล้ว10ใบนะคะตะกี้นี่นะคะ10ใบนะคะแล้วตอนก้อนอีก5ใบนะคะพี่พลอยนะคะแล้วก็สนับสนุนพวงมาลัยน้องน้ำนะคะแล้วก็ ค่ากับเข่าของมือนี่นะคะพี่พลอยก็ตัวยกันไปเนาะพ่อแม่ FC ตัวยกันแทบทุกคนนะคะเหนียวแน่นกันนะคะพี่พลอยตึงมากเลยนะคะ FC น้องหลานะคะพ่อฮักแม่ฮักน้องหลาเนาะ พ่อฮักแม่ฮักน้องหลา พ่อฮักแม่ฮักเป็ดน้อย FC เป็ดน้อย FC น้องหลาพ่อฮักแม่ฮักทั่วโลกนะคะเหนียวแน่นแท้ๆนะคะพี่พลอยตึงใจจริงๆเลยนะคะก็น่าเตือนเลยนะคะว่าแบบกลุ่มน้อยๆกลุ่มปิดพวกเขาน้อยๆแบบนี้นะคะ นะคะเพราะว่าพวกเขาต้องเว้าตัวกันเด้อตัวกันตื้อตัวกันตื้อแต่เขาบ่ตื้อล่ะมันจะมีอีหยังเกิดขึ้นนะคะ บอกตัวกันตื้อเด้อตัวกันตื้อเด้อถ้าเขาบ่ตื้อขึ้นมามันจะมีหยังเกิดขึ้นอันนี้นะตัวบอกว่าตัวกันเด้อนะคะ FC ตัวน้องหลาเด้อนะคะตัวกันเด้อนะคะซื้อกันแทบทุกคนนะคะ นะคะ FC ของเขานี่บอกว่าตัวกันเด้อตัวกันเด้อนะคะตัวกันนะคะอ้าวเดี๋ยวเขามาอีกแล้วเขามาอีกแล้วนะคะตัวกันซื้อทุกคนนะคะอันนี้ของมือนี้นี่นะคะเฉพาะมือนี้นะคะซื้อเพิ่มเด้อค่ะนะคะ FC ที่ว่าซื้อแล้วนั่นแหละนะคะซื้อเพิ่มนะคะนะคะของคุณแอร์แต่เพิ่มนะหลายๆคนเพิ่มหมดเลยนะคะพี่พลอยสังเกตเบิ่งนะคะพี่พลอยก็แบบว่าพี่พลอยก็ยังอยากพี่พลอยว่าพี่พลอยจิตตบท้ายนะคะพี่พลอยว่าพี่พลอยจิตตบท้ายเขาเด้อนะคะเอาแต่ว่ามันก็โดนเนาะมันก็ยังโดนอยู่อ่ะบ่เป็นหยังค่ะนะคะพี่พลอยก็เลยทักหาลุงเต้ไปเลยอ่ะเอาพี่พลอยอีก10 ใบอ่ะว่ากันไปเลยพี่พลอยจัดการเรียบร้อยแล้วโอนเรียบร้อยนะคะเพื่อน้องตัวน้องอยากตัวน้องฮักน้องวางกันเถอะ พี่พลอยฮักน้องหลาอีหลีพี่พลอยบอกตรงเลยว่าพี่พลอยฮักพี่พลอยเบิ้งเบิ้งนะคะน้องหลาที่ฮักบอหรือบ่ฮักดอหรือว่าก็แต่ว่าน้องหลาก็ที่ฮักพอฮักแม่ฮักทุกคนได้ล่ะน้องหลาเพิ่นสิฮักทุกคนน้องหลาบ่เคยเกลียดใคร นะคะพี่พลอยก็บอกตรงว่าพี่พลอยฮักนะคะพี่พลอยฮักน้องหลา นะคะ พี่พลอยก็อยากสนับสนุนเนาะนะคะ ตัวบ่ได้เหนือบ่าต่อแรงเรานะคะ พี่พลอยก็อยากช่วยเนาะนะคะ พี่พลอยก็บ่แม่นคนร่ำรวยดอกนะคะ พี่พลอยก็พอมีพอกินจังซี่ล่ะ อยู่แบบนี้แหละนะคะ แต่ว่าพี่พลอยอยากช่วยนะคะ อยากช่วยน้องหล่า อยากสนับสนุนทุกคน คุยกับลุงเต้ว่า ลุงเต้ ลุงเต้ช่วยมาอ่ะ ลุงเต้ช่วยน้องเท่าใดนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยสิตาม พี่พลอยบอกคำนี้เนาะ ลุงเต้สิช่วยน้องเท่าใดนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยสิตาม ว่าซี่เนาะ <laughs> ลุงเต้ว่า อ่ะ ในเมื่อพี่พลอยขอ ผมก็กล้าให้ ว่าซั่นเด้ <laughs> นะคะ ลุงเต้ก็เลยช่วยไปห้าใบนะคะ แล้วทีนี้พี่พลอยก็ยัง พี่พลอยว่าเดี๋ยวตามหลังเด้อนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยรอปิดที่หลังว่าซี่นะ ปิดกลุ่มที่หลังก็ว่าคำนี้เนาะนะคะ กำลังปิดกลุ่มปิดที่หลัง เอาที่หลังหมู่ เอ๊ะ คิดไปคิดมาเนาะ เอาแบบว่าโตก็เลยแบบว่า เออ โตตื้อไปนะ เดี๋ยวหมู่ๆก็สิได้ตื้อตามจังซี่นะ พี่พลอยก็เลยตื้อไปเลยนะ บอกลุงเต้ไปเลยนะคะ โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ อีหลีค่ะนะคะ FC ซื้อกันคนละใบสองใบสามใบ ตอนเนี้ยบ่น่าเหลือแล้ว แต่ตะกี้พี่พลอยเบิ่งนะคะ เหลือ 162 ใบนะคะ แต่ตอนนี้นะบ่น่าแล้วนะคะ ตอนนี้น่าสิแบบจวนแจแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดนะคะ เดี๋ยวค่อยเปิดเบิ่งนะคะ พี่พลอยก็สิเปิดไปนำ เบิ่งไปนำนะคะ เฮ็ดงานไปนำเนาะ ประมาณนี้เนาะนะคะ โอ้ย ดีใจกันนะคะ FC เด้อนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC น้องหล่าทุกๆท่านเนาะ พ่อๆแม่ๆทั่วโลกเนาะ ฮักน้องหล่าอีหลีนะคะ พี่พลอยก็บ่มีหยังมากมาย ได้ดีใจกับน้องหล่าเนาะ พี่พลอยก็เลยมานั่งเฮ็ดคลิปวันนี้ พ่อแม่ FC ของน้องหล่านะคะ งานกลุ่มปิดวันที่ 6 นะคะ ที่ว่าไอ้นิพนธ์คำสร้อยมื้อนี้นะคะ บ้านของถั่วงอกเนาะนะคะ กลุ่มปิดของหล้าลำละคร อินถีเชียงใหม่นะคะ นะคะ ที่ได้พันแล้วเด้อนะคะ เหลืออีกบ่กี่ใบ แต่ว่านี่นะ ที่บ่ให้ครบพันบ่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องมีคนเหมานะคะ เดี๋ยวต้องมีคนเหมาอีกคนละสองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ คนละห้าใบ 10 ใบนะคะ เดี๋ยวก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็หมดนะคะ มื้อนี้นะคะ ยกรายการให้ลุงเต้เลยนะคะ พี่พลอยบ่ไลฟ์สดนะคะ ให้ลุงเต้ขายบัตรไปเลยนะคะ บ่น่ามีกิจกรรมเนาะนะคะ โตต้องช่วยกัน บ่สมควรที่ว่าจะต้องขึ้น พี่พลอยบ่ขึ้นค่ะ มื้อนี้พี่พลอยบ่ขึ้นนะคะ พี่พลอยสิรอลุ้นนะคะ รอลุ้นว่าให้นาทีสุดท้ายนะคะ มื้อนี้พี่พลอยบ่ไลฟ์ค่ะนะคะ พี่พลอยก็ทำคลิปเอาเนาะนะคะ ดีใจอ่ะ ดีใจกับน้องนะคะ ดีใจกับน้องหลายนะคะ FC เด้อนะคะ ติดตามกันเด้อกลุ่มปิดของคืนนี้นะคะ เดี๋ยวบัตร เดี๋ยวก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวได้เบิ่งป๋าร้อง ป๋าถาวรหลายๆคนแล่นกันเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ ดีใจ ดีใจค่ะ